คนทั่วกรุงตะลึง พระอาทิตย์ทรงกลดตอนเที่ยง เสมือนต้อนรับงานวันเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ขณะที่การจัดงานต่างๆทั่วเมืองหลวง ฝนเทลงมาดั่งน้ำมนต์ ก่อนจะหยุดไปช่วงเปิดงาน ส่วนคลื่นประสบนิกรแห่ลงนาม ถวายพระพร พระโอรสทุกจุด แสดงความจงรักภักดี พร้อมนำพระฉายาลักษณ์ไว้สักการะบูชา ด้านจุดจัดงานต่างๆ คนแน่นขนาด แห่ดูการแสดง เน้นศิลปวัฒนธรรมไทยที่หาดูยาก ดารานักแสดงร่วมสร้างความบันเทิง จุดเยาวราชฝูงชนเบียดเสียด ยื้อแย่งไข่ต้มสีแดงกันเพียบ งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันประสูติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ที่ทางกรุงเทพมหานคร รวมกับภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดีนั้น ในช่วงเช้าของวันที่ 24 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงาน บริเวณท้องสนามหลวง ลานพลับพลา มหาเจษฎาบดินทร์ สวนสันติชัยปราการ สวนสาธารณะ ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรี ซุ้มประตูจีน วงเวียนโอเดียน เยาวราช ลานคนเดิน และอุทยานสาธารณะเบญจสิริ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีเจ้าหน้าที่ได้มาจัดเตรียมสถานที่กันอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่บรรยากาศก่อนงานฉลองเริ่มนั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเวลา 12:35 นาทีเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ พระอาทิตย์ทรงกลดเป็นวงใหญ่มาก ทำให้ประชาชนที่มองเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าพระอาทิตย์ทรงกลดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นไม่บ่อย และเกิดขึ้นในวันนี้เหมือนเป็นการแซ่ซ้องพระบารมีของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในช่วงเย็นตามสถานที่จัดงานต่างๆ มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยบริเวณท้องสนามหลวงได้มีการจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติ โดยก่อนพิธีจะเริ่ม ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานหาที่หลบฝน แต่ริ้วขบวนที่ตั้งอยู่ไม่ได้หนีไปไหน ได้เดินขบวนวนรอบสนามหลวง กระทั่งมีการนำพานพุ่มมาวางหน้ารูปพระฉายาลักษณ์ในพระบรมวงศานุวงศ์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าประรำพิธี ฝนที่กำลังตกลงมาได้หยุดตกทันที ประชาชนที่มาร่วมงานต่างส่งเสียงร้องฮือฮา พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝนหยุดตกเพราะพระบารมีของพระโอรส ทั้งนี้ในจุดต่างๆที่มีการจัดพิธีเฉลิมฉลองมีฝนตกมาทุกแห่งก่อนงานจะเริ่มขึ้น แต่เมื่องานเริ่มไปแล้วพบว่าฝนได้หยุดตกในทันทีทำให้ประชาชนที่ไปร่วมงานแต่ละจุดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเทพยดาอารักษ์ทั้งหลายได้โปรยปรายน้ำมนต์ลงมาในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลองพระเกียรติพระโอรส โดยพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานโดยพระอัยกาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ซึ่งในการนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอธิบายความหมายของพระนามดังกล่าวไว้ ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้งและผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง ต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคม 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ นอกจากพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเป็นพระนามมหามงคลที่พระราชทานโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วคำว่าทีปังกรยังมีที่มาอันเป็นมงคลทางพุทธศาสนาอีกด้วยเพราะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในจำนวน 28 พระองค์นั่นคือพระทีปังกรพุทธเจ้า เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จจากพระที่นั่งจักรพรรดิมานไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหสวนในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระนามาภิไธยและสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้อาลักษณ์อ่านประกาศสถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลยราชกุมาร ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ราชประเพณีซึ่งมีสืบมาแต่โบราณ เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระราชดำริว่าพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งเป็นพระราชโอรสได้ทรงเจริญวัยตั้งพระทัยศึกษาและทรงปฏิบัติสัพพกรณียกิจอันควรแก่ขัตติยกุมารได้อย่างดียิ่ง เป็นที่ประจักษ์แก่มหาชนทุกหมู่เหล่า สมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร กับพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่10ชั้นที่1ขอทรงเจริญพระชนมายุ พรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ คุณสารสมบัติ สรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล วิบูลย์สุภผล สกลเกียรติยศ ปรากฏยิ่งยืนนาน ตลอดจิรัติการเทิน ประกาศณวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาล ด้านพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2551 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปยังห้องสมุดฝ่ายประถมศึกษา โรงเรียนจิตรลดา เพื่อร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่าน วันที่ 2 ตุลาคมปีเดียวกันนั้น ทรงได้รับเกียรติบัตรพร้อมรางวัล งานประหยัดน้ำ ไฟ ที่จัดขึ้นประจำในโรงเรียนจิตรลดา ด้วยพระองค์ปฏิบัติอยู่เป็นประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพระสหาย ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2555 เสด็จไปยังสนามกีฬากลาง พื้นที่ควบคุมในพระองค์ 904 เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในการประทานถ้วยรางวัล พระราชทาน และถ้วยรางวัลประทาน แก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน เครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับ ประเภทต่างๆ ในรายการ หนูน้อยเจ้าเวหา ในพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพในหลวงร.9 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยทรงทำความสะอาด ภายในสุสานหลวง และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร รวมทั้งประทานน้ำดื่ม อาหาร และพิมเสนน้ำ แก่ประสบนิกรที่มาร่วมในพระราชพิธี ณ บริเวณศาลหลักเมืองอีกด้วย คนทั่วกรุงตะลึง พระอาทิตย์ทรงกลดตอนเที่ยง เสมือนต้อน